สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าบ้านสาวหลอย รถก็จอดอยู่หน้าบ้าน แสดงว่าอยู่ ยังบ่ทันได้ออกนา บ่ทันได้ไปไสเนาะ อันนี้จะเป็นรถหลานเขยนั่นเอง รถบ่าวอ้อยพี่น้องจ๋า เพิ่นมานอนบ้านหลายมื้อแล้ว เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้ดำนา บ่มีน้ำ แต่ว่ายังบ่หลายดอก เพิ่นดำบ่กี่มื้อคือสิแล้ว แต่ว่าบ่มีน้ำ เพิ่นก็เลยมานอนบ้าน อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง ออกนาก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ด นอกจากไปหาอยู่หากิน ก็เลยสิออกนาสวยแหน่จักหน่อย ยังบ่ทันได้ออกนาติยายรวย
จักหน่อยก่อน สบายดีจ้ะพี่น้อง
อหย่างต้นมะเขียบพี่น้อง
มะเขียบอันนี้นะ
อันบ้านเฮาเอิ้นว่ามะเขียบพลัง แต่ว่าอยู่ไทยเอิ้นว่ามักทุเรียนเทศ เนี่ย แต่อันนี้เนี่ยมันคือบ่มีหน่วยใหญ่เนาะ แต่ว่ามันเป็นหมากหลายปีเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่
ที่มันหลายต้นแต่คนอยู่
เออ แต่กี้มันมีหลายต้นนะ มันมีแต่หน่วยใหญ่
เอ้า ตอนรถเถอะ
พูด พูด เออ
ตอนหน่วยนี่บักใหญ่หนึ่งนี่
นี่ ในสาย
นี่ท่งดิ
มันสุกแล้วบ่ เออ หน่วยบักใหญ่ไง นี่พอมันจะสุก มันสุกแล้วบ่จักดำๆ มา
ขึ้นได้ปะ
เอาระวังตกเด้อ
ได้หมากดำ หมากมันก็สุกเลย ม่วง
แต่ว่าหมากใหญ่มันอีหลี ซ้ำหน่วยซ้ำหัวผู้ใด โอ้
ปาดเจ้า โอ้ มันม่วงแล้ว
มันสุกแล้ว
มันอันนั้น มันกิน
เอาดึงลงมาดูฮะ
โอ้ คนละเจาะอยู่ได้ คนมันสุกอยู่บ่ เจาะผักบ่ได้บาย
ปาด หน่วยบักใหญ่ ถ้าว่าหน่วยที่มันใหญ่อีหลีน่ะ มันหน่วยซ้ำหัวพุ้นเด้อ มันสุกแล้วเนี่ย
มันม่วงแล้ว กินได้
โอ้ พี่น้องมึงเนี่ย
อ๋อ เสียดายเด้
อาจับเบิ่งหน่อยนี่ บ่เน่าดอก มันนี่มันสุกคาต้น
โลพุ้นอะ
เออ อันนี้ อุ้ย มันเป็นโล บอกเคยว่า
ขอมันอันนั้นเลย
แต่ว่าหลายคนก็จะบอกว่า เอา มันรสชาติยังไง มันก็ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ พี่น้อง แต่ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าหน่วยมันแบบ มันก็คือทุเรียนแหละเนาะ แต่หน่วยงามหน่วยบ่งาม คือทุเรียนนี่หน่วยบิดหน่วยเบี้ยว แต่ว่าหน่วยมันงามอีหลีก็หน่วยใหญ่อันแบบส่ำหัวพุ้นเด้พี่น้อง หน่วยละ 3-4 โล
เอ้า หัวหน้า
อันนี้สุกบ่
สุกเด้อ
สุกบ่
สุก
เนี่ยหน่วยน้อย
มันดำแล้วแม่นมันสุกโลดหมากอันนี้
อันนี้อ่ะถือด้วย มื้อนี้ข้อยว่ามันยังกินได้อยู่ มันบ่เน่าดอก
เอามาให้แม่เฒ่า
เนี่ยพี่น้อง มันมีหลายหน่วยอยู่ แต่ว่า
มันสุกแล้ว
เนี่ย แต่มันบ่ค่อยหน่วยใหญ่เนี่ย มันก็จะสุกแล้วมันแก่เบิดแล้วอันนี้นะ
หรือว่าเขาจ่งลายหมากบ่
บ่ มันบ่เกี่ยว หน่วยมันบ่งาม ต้นมันบ่งาม
มันน่าก็สีเขียวว่างอันนี้ได้นี่ ว่างเอาดินมาใส่
ว่างถมนี่เนาะ มันก็เป็นซุปีได้ต้นนี้นะ มันมี ตะกี้มันมีสองต้นบ่ลอย
สาม
สามต้น
เถิกออกต้น
ลดดุดออก วางตอนที่เอามาถมดิ มันมีหลายหน่วย แต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่ มีหน่วยนี้หน่วยเดียวแล้วที่ใหญ่อะ เอาลองมาซิมเบิ่งดู ลองอันบีออกดู หรือเอามีดปาดบ่ ผมบีได้อยู่ มันสุก
เป็นคือยุ่ง คือหมากอันนี้นะ
คือหมากหยัง
มีนั่น มันเป็นยุ่ง
นี่พี่น้อง อันนี้มันสุกคาต้น มันกินได้อยู่ มันบ่ทันเน่า มึงนี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่มีขออนุญาตกิน
เบิ่งเด้อ
อิหยัง มีหนอนบ่
เข้า
บ่ มันหน่วยสุก มันบ่มีหนอนเนาะ แต่มันยังออกเปรี้ยวเนาะ
หอมๆ หวานๆ หอม
ๆ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง มันออกเปรี้ยวอมหวาน แต่มันสิรสชาติแบบหอม
ๆ นะ หอมๆ หวาน
ๆ โอ้ย อย่าไปให้ยายกินเถอะ
เนาะ เอายันท้องเสีย
เราแฮงท้องบ่ค่อยดี
แม่ไปเก็บหมากอันนั้นปะ
หมากหยัง
มะเขียบนะ ขอมันแก่แล้ว ตาตีมันเนี่ย
เบิ่งบีดูฮะ หักเคิ่งดู จับก้นมันดู หักมัน นี่พี่น้อง
ว้าว เอา
นี่ เห็นบ่
มันเป็นใยอยู่แหละ
นี่
โอ้ ปลาให้มันสุกโพดเนาะ
มันสุกโพดแล้ว
ส่องเบิ่ง
มึงนี่พี่น้อง
บ่ายเด้
ผมบอกอันนี้ปกติบ่ ถ้าหน่วยเหลืองๆนะมันสุกแล้วนี่ ถ้าเหลืองแบบนี้สุกแล้ว ถ้ามันจะออกดำๆ คือมันเริ่มสิ
มันสุกโพด
มันสิหล่นแล้ว นี่พี่น้อง เนื้อมันก็สิ เดี๋ยวสิซูม
เป็นใย
เขาเอิ้นทุเรียนเทศเนาะ แต่บ้านเฮาเอิ้นว่ามะเขียบฝรั่ง นี่พี่น้อง แต่มันสิออกเปรี้ยวๆ อมหวาน แล้วก็มันสิรสชาติหอมๆ นี่
บ้านเฮาบ่สุมีเลยเนาะ
บ่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าใบมันนะเขาเป็นยาได้รักษามะเร็ง
กินนั่นแหละ
เขาไปต้ม เห็นมีข่าวอยู่ว่า
เบาหวานอิหยังเขาบอกเนาะ
เห็นมีข่าวอยู่ว่าเป็นมะเร็ง อันนั้นรักษาบ่หาย แต่ว่าพอไปต้มมันใบทุเรียนเทศแล้วก็หายขาด ปานปลิดทิ้ง เคยมีข่าวอยู่ แต่มันก็แล้วแต่คนถือ คล้ายๆ คือยานะพี่น้อง บางคนก็เป็นโรคนี่ แต่ว่ากินยานี่บ่ดี บางคนกินบอกว่าดี มันก็แล้วแต่ร่างกายของคนเนาะ มันถืกกับยาบ่ถืกกับยา
ถ้ามันไปหับ มันไปบ่หับเนาะ
เอา มื้อนี้บ่ได้ออกนาติลอย
อ๋อ
เดี๋ยวจั่งออกพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเวียกมีงานหยังก็สิออกสายเนี่ยจักหน่อย
เก่าตั้งแต่ 5 โมง
เออ ถ้าได้ดำนาก็สิไปแต่เช้า ยายรวยก็บ่ทันได้ออก เบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า
เห็ดขอกเป็ด
เห็นบ่ นี่
หอมเลย
เออ มันหอม
แต่ว่าอันคอชิตอนปลายมันน่ะ
กกกะเหล่านี่
ฮะกงมักมี่อ่ะ
เออตัดออก
มันบ่สุเปะหมายแจ้เกลือ
บ่ค่อยว่า
ปลายหน่อยหนึ่ง
บ่แน่ปีหน้าถ้าหดน้ำใส่พุ่น
เนาะ
ตัดออกหน่อยหนึ่งให้มันเป็นพุ่ม อันนี้จะเป็นกกกะเหล่า มันสูงแต่ว่าตอนประจำเนี่ย พี่น้อง เห็นบ่ มันสุกคาต้น แต่มันก็ค่อนข้างสุกโพดเด้
หอม
นี่มันเหลืองล่ะ คันแม่นอัน มันสุกพอดีนะ อันนี้มันแบบจนมันสิหล่นแล้วล่ะ อันผู้เจ้าเฝ้าซื่อ เนี่ย เดี๋ยวมีสิซีมเบิ่ง เขาเอิ้นว่ามะเขียบฝรั่งบ้านเฮา แต่มันก็สิแตกต่างกันอยู่ มันคล้ายๆ แต่ว่าเนื้อก็สิบ่คือเนื้ออัน บ่คือเนื้อน้อยหน่าเด้พี่น้อง มันสิออกแบบเป็นใยเนาะ เนื้อมันสิเป็นใย เนื้อมันสิเป็นใย แล้วมันสิออกรสชาติเปรี้ยวอมหวาน แต่มันสิหอมแบบ คล้ายๆ คือหอมมังคุด หอมหยังนี่แหละ
เอาไปปั้นจักว่าแซ่บเขาว่า
ปั้นน้ำอันเนี้ย
กลิ่นหอมใส่นมใส่
อือหือ อันนี้สุกจากต้น แต่ว่ามันต้นใหญ่นะ ปลามันต้นใหญ่ ต้นใหญ่ส่ำกับต้นอันนั้น
บ่ คอมันสิงามแบบนี้นะ มันมีฝุ่น
นั่นแหละพี่น้องนี่ ซีมให้เบิ่งสดๆ จากต้น อยู่เฝ้าซื่อๆ แต่ว่า <laughs> บ่ฮู้ว่ามันสุก มันมีหลายหน่วย แต่หน่วยน้อย หน่วยน้อย <coughs> หน่วยน้อยมันแก่ไปแล้วเด้นะ อันเหลืองๆ นะ เออ เฮาปิดบ่มก็ได้นี่ แต่ว่าอันนี้มันจนออกสีอันนี้แล้ว พี่น้องจ๋า <coughs> อันมาเขียบนี่ได้ มันสุกแล้ว
จักตัดหญ้ามื้อนั้นก็
แก่หลายมันก็เน่า มันเป็นหยังเป็นบ่
เขาต้องเอาไปบ่มมาเขียบอันนี้นะ
ว่ามันบ่ม
คุณยายชอบกิน เอาเด้ๆ ต้นของสาวลอยนี่ก็เป็นหลายเด้อพี่น้องจ๋า
ตาตีเลยนี่เนาะ
ไม่ใส่ โอ้ย นี่แก่แล้ว
แก่แล้วบ่
นี่ บักเขียบบ้านเฮาเอิ้นว่าตาตีพี่น้อง คันตาตีแล้วเก็บได้ ตา
ตามันแตก
ตาตีแล้วหมายถึงว่าตาที่มันแตกห่างๆ กันนะ นี่นี่
ตาแตกคือหัว
จับดูเด้อ จับดู ว่าเป็นตาย้านแท้ <laughs> นี่ คันตามันแตกแบบนี้นะ ตาแตกแล้วเป็นสีชมพูแบบนี้ แสดงว่าแก่ มันแก่แล้ว ถ้าว่าอันนี้นะมันบ่ทันได้แก่เนาะ ตามันบ่ทันแตก
ได้คนละมาลูบข้ามลูบข้าม
ภาษาลาวเขาเรียกว่าตาตี่ ตาตี่หมายถึงตาใหญ่อะนะ มื้อนี้ดก ดกต้นเดียวเนาะ โอ้ย สองต้น มื้อนี้พี่น้อง มันกะแก่อยู่แต่บ่แก่คักปานใดเขาว่า แต่มันกะ ถ้าเขาปิดขายเขาก็บ่มส่ำนี้แหละ
เขาอาจสิบ่บ่มคือเฮา
นี่ๆ อันนี้ก็สุก สุก สุกคือกัน มันก็แก่อยู่ เนี่ยเด้ มันอยากเป็นอัน
ปลาไปเถอะ มันอยากดัก
แต่บ้านเฮาน่ะมันปลูกธรรมชาติ บ่ได้อันฉีดยา
ได้บ่นี่กะ
ได้ ได้ ถ้าตัวใดที่มันตาตี่แฮง เฮาไปบ่มแค่มื้อสองมื้อก็สุก ตัวใดที่มันแบบบ่แก่คักก็สิหลายมื้อแน่
มันสิแก่แล้ว
แก่ แก่
อุ้ยนะ
ใส่
ตาตี่มันเนี่ยอยู่
อุ้ย ต้นดก
ตี่เนาะ คือหัวงูจงอางอันนี้ก็
นี่หน่วยนี่ก็หน่วยใหญ่ โอ้ย มันบ่ทันแก่คักเลย
เกือบครึ่งโล
คันบ่ อันบ่เป็นตาสีชมพูนะบ่ต้องเอา
นี่ นี่ ได้บ่
เออ หน่วยเทิงเลย
นะ ปาด นี่ได้
อยู่ข้างล่างอะเด้นะ เชิงมือ
มันแก่แล้วนะ
แก่คักแล้ว
วันนี้นำเสนอคำว่าตาตี่พี่น้อง ตาตี่หมายถึงว่าตามันใหญ่หั่นนะ ภาษาไทยเอิ้นว่าตาโต
ตาใหญ่
เก็บจักเทื่อเลยฮะ
เก็บมื้อละสองหมาก
เก็บมื้อละหมากสองหมาก อันหน่อยเดียวซะ
เพราะว่ามันบ่สุก
โอ้ย มันบ่ทันอันนั้นซะ
มันม่วงคามือเขาเลยเอา
อันนี้ก็ได้แต่ว่า มันกะบ่ ถ้าเอาตัวแก่ๆ อันนี้ก็ได้ ต้องเอาตัวแก่จัดๆ มันสิได้สุกไว ถ้ามันอ่อนมันก็นานสุกได้แบบ ถ้ามันอ่อนหลายเฮาปิดแล้วมันนานสุกแล้วมันสิดำพร้อม
แม่น มันแข็ง มันบ่สุก
อันหน่วยนี่เด้ซะ หน่วยนะ ข้างล่างนะ มันก็ เออ ได้บ่ เออ หน่วยนี้ได้ซะ คืออยากแก่แล้วนี่ สีชมพู
ได้บ่
ก็ได้อยู่
เบิ่งคือตาตี่บ่
แต่มันกะดกอยู่เด้พี่น้อง
ดก ดก
แต่ว่าปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋นใส่ปุ๋ย ปลูกธรรมชาติ
มันใส่เนี่ย
คันแม่นปลูกหลายต้นมันก็สิอันนั้นอยู่
เนาะ
ก็สิเป็นหมากเก็บเทื่อละหลายโลอยู่
มีฝุ่นก็มีค่ะ
มีบ่ บ่แม่นเด็กน้อยเก็บไปเบิดแล้วบ่
แม่มาจุ มันแก่ซ้ำอันนี้นะ
เอามันหมากมันย้อนไปทั้งหมดหมดบอก ต้นน้อยหน่า
เออ หมากน้อยหน่าเนาะ ภาษาไทยเขาฮ้อง
น้อยหน่า ลาวเอิ้นว่าหมากเขียบ
หมากเขียบเนาะ
หมากเขียบกะมีสองสายพันธุ์เด้ ซุมื้อนี่กะนิยมปลูกสายพันธุ์นี่
เขียบหนัง
หมากเขียบโบราณนี่เขาเอิ้นว่าหมากเขียบฝ้าย หมากเขียบฝ้ายคือมันแก่แล้วมันแตกเลย มันแตกงะออกแล้วเป็นคืออันหมากฝ้ายหั้นเด้ ขาวๆ แต่มันบ่ได้สุกแต่มันแตกนะ แต่เราต้องไปบ่มอีกทีหนึ่ง
บ่สุก
แต่อันนี้เขาเอิ้นหมากเขียบหนัง มันสิบ่สุกแล้วมันสิบ่แตก สุกมันก็สิอันนี้ ถ้าไว้เหิงมันก็สุกคาต้นก็มีเนาะ มันก็สิออกสีชมพูเลย มื้อนี้หน่วยงามเลยพี่น้อง แต่ว่าแพงเด้อ เขาขายแพง
80 บาท 65 บาท
แต่มันมีพันธุ์ใหญ่พันธุ์หนึ่งอ่ะ พันธุ์หน่วยใหญ่อ่ะ ลูกละเกือบโล
แต่ธรรมชาติเนาะ
อันนี้บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้อง
เอาไปบ่ม
โอ้ย หลายหน่วย
เกือบครึ่งโลพุ่นน่ะ
แต่ว่ามันแก่จัดนะครับ ไปบ่มแค่มื้อสองมื้อกะสุกแล้ว เดี๋ยวก็สิได้พากันออกนาเด้อพี่น้องจ๋า บ่ได้ออกตอนนี้บ่ยายรวย มะกล้วย
มันดกเติบอยู่ได้นี่
ดก
ข้อยเห็นอยู่อันนั้นน่ะ ถ้ามันถืกน้ำมันเป็นเบิดปีได้
เออ
เพราะมันชุ่ม
โอ้ย มีอยู่สามต้นนี่ เขาเจ้าผู้ปลูกขาย เขาเจ้าปลูกเป็นสวนเนาะ
เนาะ
แห้งก็เก็บหลายแล้ว ปลูกจักแถวสองแถว อันนี้ก็จะมีแต่ข่าตะไคร้ หมากมอนยามนี้ก็บ่เป็นดอกมอน
เป็นเดี๋ยวยาม
นี่มันกำลังแก่แล้ว มันเริ่มมันอันนั้น
เริ่มแตกแล้ว
ถ้าอันตาสีชมพูนั่นคือแก่จัด ปะปะ เตรียมตัวออกนาพี่น้องจ๋า
นาบัดนี้ เอาเมือให้มันขาวเพิ่ม คุณยายไม่ได้ออกนามื้อนี้พี่น้อง
คุณยายไม่ได้ออกนา เดี๋ยวเอาไปให้ยายบ่ม ไว้กินกับข้าวและอาหารคุณยาย เพราะคุณยายมักกินข้าวกับผลไม้
กับหมากไม้
เพิ่นมักกินน่ะ สิเป็นหมากม่วงสุก บักขามสุก แล้วก็หมากเขียบนี่เนาะ แล้วก็กล้วย ขนมประมาณนั้น สับปะรด กินได้เบิดพี่น้อง แม้กระทั่งแตงโม คุณยายยังกินกับข้าว ขนมประเภทขนมเค้ก ขนมอันเนี้ย เพิ่นกินได้หมด
ขนมเปี๊ยะ ขนม เอาใส่อย่างนี้มือ โอ้ย สิได้ปลูกก็มาแกล้งอย่างเดียว
เดี๋ยวสิได้ออกนาแล้วพี่น้องจ๋า ยายรวยจะออกนาแล้ว อีหอมสิออกนำอยู่เนี่ย นึกว่ามันสิขี่รถใหญ่ออกนำ สิได้ออกนาแล้วพี่น้อง
ของบิดข้างนั้นสิไปหอยข้างนั้น มาขึ้นหอม
พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปพ้อกันอยู่นาพุ้นแหละพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ไป นี่แหละ รถคู่ใจยายรวย แต่กี้นะ ไปนาก็ย่างออก อีหอม ขึ้นรถ นี่เด้ อันหมานี่ก็บ่ได้ยอมย่างเด้พี่น้อง ออกนาแต่ละมื้อเวลาเขามาก็ขี่รถ เอาคือบ่ จูงรถออกแนวลอยมัน ยายรวยเสียนั่น
ใครออกอีกแน่
อีหอม
ขานังกะปิดอีเด้อ
น้องข้าวหอม บ่เคยออก บ่เคยย่างจักเทื่อ ออกนามีแต่ขี่รถ
ก่อนแม่
ว่าแต่จับรถกระโดดขึ้นรถเด้
เดี๋ยวขึ้น ขึ้น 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 ขึ้น
เอา เดี๋ยวจะไปขึ้นอยู่ทางพุ้นแล้ว
ไปบิดไปเจ้านั่น
ก็ไปป้ามันก็ไปป้ามันก็
ป้ามันสิยอมย่างขึ้นรถ
ขึ้นไว้ไว้
สิไปมันก็กระโดดขึ้นเองแหละ
เจ้ากระหนีบเอามันที่ก็มันน้อยๆ มันก็จะตกตัวน่ะ
เพิ่น
กอดขาแม่
เพิ่น ยืนอีกเด้ ยืน จากนี่ออกนาเกือบกิโลหรือว่ากิโลพุ้นแหละพี่น้อง ยืนพุ้นเด้ อันหมาน่ะก็บ่ได้ธรรมดา